สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราได้กล่องพัสดุนะคะ จากแม่หน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องพัสดุนี้ มีอะไรเอ่ย แม่หน่อยฝากขนมอะไรมาให้โอปอเนาะเดี๋ยวมาดูโอปอว่าโอปอจะชอบทานไหมคะ
อ๋อดีครับ
เอามีด แกะก่อน ปอ โอปอหิวขนมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่หน่อยฝากอะไรมาให้ แม่หน่อยฝากอะไรมาให้กินเนาะจะได้พอควานแกะได้ปอ
มามีดมาตี
นี่เอามีดมาไม่ใช่อูฝามีดปาดอย่างนี้เลยบอเอามีดแกะอย่างนี้แหม พอควานใจร้อน
เป็นกล่องข้างใน
กล่องขนมไง เจ้ากันเนาะ เอามีดปาดมองนี้ก็แล้วก็แล้ว มันแหงยากกว่าเก่า ดูพ่อควานแกะนะ แกะบะหนุ่มนวลเลย
ขนมปังวะ
ชิฟฟ่อน
เดี๋ยวนะเค้ก
ชิฟฟ่อน ใช่ ก็กราบขอบพระคุณแม่หน่อยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูย่นนะคะ ฝากขนมหวานๆนะคะ มาให้โอปอนะคะ
Happy Birthday
<laughs> ไหน
โอปอมา love you
<laughs>
19 กรกฎาคม65 to อะไร
โอ้ย Happy birthday โอปอ
to อะไร130อะไร
ไหน ทู13 เดือน
โอ้
บอกว่าไงนะ เดี๋ยวนี่นะคะ Happy Birthday โอปอ Before Love you 19 19 อะไรอะ
กรก
กุมภาพันธ์นะคะ
เอ้ยกุมภา
ขอบคุณแม่หน่อยนะคะ ขอบพระคุณแม่หน่อยเป็นอย่างสูงเลยนะคะเดี๋ยวจะให้พ่อควานนะคะ
65
ป้อนน้องโอปอนะคะ ดูว่าโอปอชอบอะไรเนาะชอบกินหรือเปล่า เป็นชิฟฟ่อนนะคะ โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้ ขอบคุณแม่หน่อยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอให้แม่หน่อยและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะแม่หน่อยค่ะ โอ้ยอ่ะมาชิมก่อน โอ้ยไม่ใช่โอปอ หิวคนเดียวนะแม่ควานก็น้ำลายใหญ่ เฮ้ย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 
จ้าก่อนลูกมีจ้าลงก่อนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีข้าลงก่อน
อ่ะป้อนทีละหน่อยด้วยป้อนทีละหน่อยดูดิทดลองทดลอง กินไหมเฮ้ย กินเหรอ
อืมชอบ
<laughs> ชอบเหมือนใบบัวเลย ใบบัวก็ชอบกินชิฟฟ่อน หนูชอบกินชิฟฟ่อนเหรอลูก
มีหลายรสเลย
โอ้โห ฝรั่งเลย
มีรสใบเตย
อันนี้มีใบเตยเมื่อกี้รสอะไรอะวานิลาหรือเปล่า
อืมนี่ใบเตยข้างล่าง
อันนี้ กินใบเตยนะคะ
อืม
โอ้ เอา อย่าถิ่มเลยลูกโอ้ยไม่เสียดาย
เตยไม่อร่อย ใบเตยไม่กินหรอ
คือป้อนทีละหน่อยไม่ใช่ว่าปิดทีละก้อน
ไม่เห็นกินไง
กินบ่มุกดาจับจัดการ
ครับมุก
มุกดาจัดการให้น้องเลยลูก
ดูก่อนคุณ ครับ
ได้กินใบเตยหรือเปล่าหันหน้าหนี ชิ้นแรกทานนะคะชิ้นที่สองได้กินใบเตยแน่ๆเลย ให้กินทีละน้อยบ่แม่นให้คำใหญ่
มา แล้วมา เห็นกินแรกกิน ครับ
เอ้า คำแรกกินคำที่สองไม่กินเหรอ เอากิน
ใบเตยไม่กิน
แสดงว่าเขาไม่ชอบกินใบเตย แสดงว่าโอปอไม่ชอบกินใบเตยแน่ๆเลย
เอ้า
<laughs> มาโอปอมากินเร็ว มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
นะกินกระเพาะกินกระเพาะ เอาเด็กหน่อยบ้านนี้คือหนีหมด
ในก้อนเดียว
ได้ก้อนเดียว
มาแล้ว
โอ้เราก็หลงดีใจชิ้นแรกกินแบบว่า น่าอร่อยนะคะชิ้นที่สอง
บุญบุญ บุญบุญ บุญ
ชิ้นที่สองไม่สนใจเลย
บุญบุญ บุญครับบุญ หุบปากไว้ให้อย่าง
เดี๋ยวเธอกินแล้วเธอจะติดใจนะมุกดา
บุญ ดู มา
อ่ะลองดูลองดู
มาดู ดู มันจะทำหนานี้หมดเลยฮะ
<laughs>
พอแล้วมั้ย
บอกกินเสร็จแม่เด้แม่กินหมดเด้ กินกับกาแฟ
มาเร็วมาเร็ว มา
อร่อยนะปอทำไมหนูกินคำแรกแล้วไม่อร่อยเหรอไม่ชอบเหรอ
มาเร็วมา
กินนมทิพย์ต่อนะคะ ตอนนี้กำลังกินนมทิพย์ต่อ แซ่บ แป้งนุ่ม เอา ไปขอเพาะกินไป
ลงมายัง
ไป
เป็น
ขอเพาะกินเด้อ
ไปบ่
ให้กินเทละน้อยก่อน เห็นคำแรก เห็นครั้งแรกกินก็เหมือนจะชอบเนาะ
มีฝอยทอง
ฝอยทอง
เก็บหน่อย
<laughs> เฮียลูกสาวบ้านนี้ หันหน้านี้ แต่ละคน
ขา เออ มัว มัว มาบุญ บุญเห็นพากันหุบปากเลยนะ บุญ
แปลกของกินบ่เคยกินไง
กับน้ำมันกินดีขนาด บุญมา หุบ หุบ
ขอกราบขอบพระคุณแม่หน่อยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ส่งขนมชิฟฟ่อนนะคะ มาให้ย่นนะคะคำแรกกินนะคะ ต่อมา <laughs> ชิ้นที่สองได้กลิ่นใบเตยนะคะ นึกว่าจะชอบเฮ้อไม่กินเลยนะคะ หวานปากแม่ควานอีกแล้วนะคะ ลูกสาวไม่กิน เสร็จแม่เนี่ย <laughs> ไม่กินเสร็จแม่เลยนะปอนะ
ไม่กินจริง อะไร
บ่กิน หันหน้านี้ บ่มักของหวานบ่ลูก ไม่กินเลยนะคะ กินแค่คำแรก ยังไงก็
เช็ดแรกกินหมดเลย
ใช่ ชิ้นแรกกินหมดเลย ก็กราบขอบพระคุณแม่หน่อยนะคะ ที่เมตตานะคะ และเอ็นดูครอบครัวน้องโอปอนะคะ ได้ส่งขนมหวานๆนะคะ มาให้น้องโอปอนะคะ เป็นชิฟฟ่อนนะคะ หวานๆนะคะ พ่อควานชิมแล้วพ่อควานบอกว่าแป้งนุ่มมากเลยนะคะ อุ๊ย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  ถ้าไงแม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของครอบครัวน้องโอปอนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยหญ้าคืองามแท้เกี่ยวอยู่ไส
หัวขาว
หญ้าสวยมากเลยนะคะ โอ้ อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกหญ้าใบใหญ่ อันนี้ก็คืออาหารนะคะ ที่เรายังเลือกอยู่ที่พัทยาเพราะว่า อาหารค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ อันนี้เป็นหญ้าที่เกิดใหม่นะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะ ลงมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ หญ้าก็เริ่ม งอกขึ้นนะคะ เป็นหญ้าใบเขียวๆนะคะ ให้น้องช้างของเราได้ทานนะคะ ขอมาขออย่างลูก แม่ควานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ